ตะแมนไปไหนตะแมน
เขาอย่าง
เมื่อกี้ออกมาพัก
อย่าง
ช่วยงาน แต่งงานอะไร
แสงแสง
เขาอย่าง
โอเคครับ
เข้าแล้วครับ
ยัง
เข้าแล้ว
มาแล้ว
ถึงห้าสิบยัง
สิบสอง
ร้อยสิบสอง
พอๆกับแอมเลยในร้านหนึ่งเกียรติเลย
ยอดไม่ค่อยดี
โอเคครับร้อยสามสิบ สองร้อย
อ่ะโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆครับหน้าแฟนเพจผมแล้วก็ทางช่องบินทีวีนะครับ วันนี้ ขอให้มีความสุขกันมากๆวันนี้วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สาม กรกฎาคมนะครับ แล้วก็วันนี้ ผมอยู่ที่ คาบกึ่งกันระหว่างจังหวัดกาญจนบุรีกับจังหวัดราชบุรี นะครับวันนี้เรามาช่วยเหลือศิลปิน ถ้าพูดถึงคนคนนี้ ผมเชื่อว่า ถ้ารุ่นเดียวกับผมหรือว่า สักสี่สิบปีเนี่ยน่าจะจะรู้จักนักร้องคนนี้และนักร้องคนนี้ผมก็เคยเอาเพลงของเขาเนี่ยไปร้อง แล้วก็ไปโชว์ตัวตามตามวัดหรือว่าตามงานต่างๆที่ที่จ้างไปนักร้องคนนี้ที่ผมพูดถึงคือคุณภูสิทธิ์ ผู้สว่าง เจ้าของบทเพลงที่ชื่อว่า
ความบุญตาที่
กัมพูชาที่รัก
มีบุญที่ได้มาเห็น งามเหลือเกินนอจะนี่นะครับ ชาวเมืองกัมพูชาที่รัก หยุดอะไรนะ
หยุดก่อนคนจน
หยุดก่อนคนจนแล้วหลายเพลงนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนักนักร้อง เอ่อช่วงสักอายุเจ็ดสิบปี แปดสิบปีไปแล้วตอนนั้นก็ก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับกับกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เรื่อง เขาเรียกว่า โควิดไปที่ไหนเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนก็งานไม่มี นะครับมีความปัญหาเรื่องเรื่องความเป็นอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะ ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมมาช่วยเหลือ คุณพี่ ภูสิทธิ์ ผู้สว่าง นะครับหรือชื่อจริงเขาเลยเนี่ยชื่อ เลี่ยนนะครับเลี่ยน ผมเรียกยากชื่อจริงชื่อเลี่ยน นะฮะ ป่ะตอนนี้คุณเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์นั่งคุยอยู่กับพี่ ภูสิทธิ์ผู้สว่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยเสริมทัพกันนะฮะ ว่า เขาเป็นอะไรยังไงเขาคือขอความช่วยเหลือผมมาเนี่ย ก็ก่อนก่อนหน้าพี่อะไรนะนักร้องเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โคสิต
ไม่ใช่พี่อะไรนะ
โคสิตนพคุณ
โคสิทธิ์นพคุณไหนชื่อคล้ายๆกันเลยนะโคสิทธิ์นพคุณนี้ภูสิทธิ์
ภูสิทธิ์
ผู้สว่าง
นามสกุลฉลองสว่าง
นะครับโอเคปะนั่งคุยกับพี่ สวัสดีครับพี่โคสิทธิ์โคสิทธิ์ภูสิทธิ์ผู้สว่าง
มาตามสบายนั่งตามสบายนั่งตามสบาย
นี่คุณเอกพันธ์นะไม่ต้องมาแนะนำอะไรเลยเดี๋ยวเกงหลุด โอเค
ครับผม
นะครับ
ภูสิทธิ์ผู้สว่างนะครับนักร้องในอดีตนะครับตอนนี้คือคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยมา
ครับ
มามาหาเพราะว่าคืออยากจะมาช่วยนักร้องตอนนี้หลายๆคนนะคุณคุณบินครับ
ใช่
กำลังย่ำแย่มากตั้งแต่โควิดมาไม่มีใครได้มีงานหรือว่าไปออกงานตาม ตามวัดตามวาตามงานมงคลต่างๆนะเมื่อก่อนนี้ยังพอมีรายได้เลี้ยงครอบครัว
ตอนนี้ไม่มีเลย
เขาไม่จัดงานนะ
สามสี่ปี
ไม่มีเลย
ไม่มีเงิน
เขาไม่จัดงานใช่ไหมเพราะว่ามัน
เขาจัดงาน
ไม่งาน
มันติดโควิด
ได้อย่างเดียว
ใช่โควิด
เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองอ๋อก็ปีขานเนี่ย
ครับผม
เจ็ดสิบสองอันนั้นที่เราไปช่วยมาตอนนู้นแปดสิบสอง
แปดสิบสองอ่า ก็ถือว่าแบบเป็นเป็นรุ่นพี่สิบปีนะ
ครับผม
เอ่อณตอนนี้เนี่ยพี่อยู่กับใคร
อยู่กับแฟนที่บางเลนครับ
ที่บางเลน
ครับผม
แล้วก็มีลูกไหม
ไม่มีครับแต่แฟนคน
ก่อน
อ่าก่อนนั้นมีสองสามคน
เราไปไหนกันหมดลูกๆอ่ะ
อยู่ก็ก็ยังดูแลกันอยู่ครับ
เหรอก็
ครับ
ทำงานทำการอะไรกันไหม
ทำงานทำการก็ได้บ้าง
อืม
ก็แย่อยู่
ทุกวันนี้เราก็แย่
นั่นแหละ
เอารายได้มาจากไหนทุกวันนี้
ก็ช่วย ทุกวันนี้ผมไม่มีรายได้นะฮะ
ไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้อะไรก็
อาศัยเงินเดือนคนชรา
เอานั่นแหละ
เจ็ดร้อย
นั่นก็แค่นั้นเอง
แล้วก็บัตรอะไรสวัสดิการ
ครับผมแค่นั้นเองก็ได้ประมาณพันหนึ่งสองอย่างครับ
บัตรสวัสดิการ พันหนึ่งต่อเดือน
เขาไม่มีเหรอ
ตอนนี้ก็ได้สามร้อย
สามร้อยพันตีได้
เขาให้สามร้อยแล้วประชารัฐ
อ่าพี่อาจจะเพิ่งเดี๋ยว
พัน ครับ
นอกรอบ เขาไม่มีเหรอเงินหรือว่าการช่วยเหลือของสมาคมนักร้องลูกทุ่งหรือ
เออ
อ่าเมื่อเมื่อก่อนเขาบอกมีแต่ตอนนี้มันมัน
อะไรนี่มี
ไม่เห็นมีเลยก็ชา
ไม่มี
ไปเรื่อย
เคยได้ช่วยเหลือจากจากคำให้สมาคมนี้
ก็มีก็มีของทศพลหิมพานต์นะ
ได้เท่าไหร่ประมาณ
ก็ได้พันเดียว
แต่ละเดือนเหรอ
ไม่ได้เดือนนานๆครั้ง
นานๆมาให้ทีหนึ่งพันหนึ่ง
ครับ ก็พอกิน
แต่มาเขาก็ต้องดูแลเยอะเนาะ
ถ้าก็ดูแลนานๆทีเดือน
แล้วก็รายได้เขาไม่รู้จะเขาก็ไม่มีเนี่ยเพราะช่วงโควิดมาเนี่ย
ครับครับ ครับ
การจัดคอนเสิร์ตช่วยเหลือคนนั้นคนนี้หรืออะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ค่อยจัดกัน
ครับผม
นะ
ก็เป็นอย่างนั้น
แล้วแล้วเพลงไอ้ไอ้ไอ้กัมพูชาที่รักนี่ใครแต่งให้
ฉลองพุทธหลอก
ฉลองผู้สว่างอ๋อไหนขึ้นขึ้นยังไงเรายังร้องเหมือนเดิมไหม
ครับผม ก็ลองลองได้แต่วันนี้ก็อาจจะ ไม่คล่องหน่อยเพราะว่า มัน ท้องไม่ดี
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
คือท้องมันเป็นแบบ มัน ถ่ายเหลว
ถ่ายท้องเสีย
ถ่ายท้องเสีย
แล้วมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ก็มีความดัน
ความดัน
ความดันแล้วก็ไต
แต่ความดังคงไม่มีแล้วนะ
ไต ดังยังดังอยู่ โรคไต
ไม่มีแล้วอายุเยอะแล้วไม่ไหวแล้ว
เออ โรคไต
โรคไตโรคอะไรประมาณนี้ความดันด้วยเบาหวานมีไหม
ครับครับ ครับ มีนิดหน่อยครับไม่มากแต่นิดหน่อย
มีนิดหน่อย ไหนร้องไอ้เพลงไอ้กัมพูชาที่รักให้ผมฟังหน่อย
บองสลันโอ
เอาเอาแมสออกได้แมสแมสเอาแมสออกก็ได้
น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันร้องไม่เต็มที่
อันนี้เออว่า
<laughs> ท้องไม่มันก็เวียนหัว
อ่าโอเคนี่
บองสลันโอนแม่คุณ
ตันตัดตึงตัดตัด
ตะดะดำ
เหมือนมีบุญที่พี่มาเห็น
ตั
ตะดะดำ
ตับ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 
งามเหลือเกินนอเจ้า
เจ้าเจ้า
แม่สาวชาวเมืองเขมรสาวพนมเป็นละอ
โอ้
เดี๋ยวก่อนรอรอรอแปลว่าอะไร
เสียงไม่ค่อยไหว
ขี้เหร่ไง
ล้อล้อมาแต่สวยจริงๆ
อ่ะสวย
สวย
สวยจริงๆ
เหรอสวยเหรอสวย
อ๋อ
งามจริงงามจริงๆงามจริงสวย
รอสวยอ๋องามอ๋อทำไมทำไมทำไมถามเคยถามครูเขาไหมว่าทำไมแต่งเพลงกัมพูชาที่รักเพราะอะไรมันมีไหมต้องมีสาเหตุเด็
เพราะ ท่านท่านนั่งรถไฟไปที่ ปากใต้ไปหน้าไปไปไปที่ไอ้กัมพูชา
กัมพูชาปากใต้เหรอ
ครับไอ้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 อีสานอีสานอีสาน
อรัญญประเทศ
อ๋อไปศรีสะเกษพวกศรีสะเกษสุรินทร์เนี่ยคือกัมพูชาติดติดชายแดน
พูดผิด ครับครับครับ นั่นแหละใช่ใช่
อ่าแล้วยัง
เขาก็
กัมพูชา
ไงฮะ
เลยนั่งรถไฟไปแต่งเขาเลยเพลงนี้มัน
อ่า
บอกสาวเขมรที่สวยจริงๆไง
ลองทำกันชาวเขมรใช่เขาก็แต่งนั่งรถไฟ
บองสลานนท์แปลว่า
พี่รักน้อง
พี่รักน้อง
ครับ
บ่องคือพี่
บองพี่
สลาน
สลานแต่ว่าพี่รักน้องรักน้อง
รักคือรัก
บองสลานโอน
บองสลานโอน
โอนแปลว่าน้อง
พี่รักน้อง
อ่า
บอง
ยาวไป
ใช่ไหม
สลานโอนบอง
ครับ
พี่รักน้อง
สลานโอน
ครับ
เหมือนมีมุนแม่พี่เอง
อ่าแล้วทีนี้ไงแต่งเสร็จแล้วปุ๊บทำไมนึกถึงนึกถึงภูสิทธิ์ผู้สว่าง
ก็ตอนนั้นเขา เขาก็ร่วมกับพี่โคสิตนพคุณนี่แหละเขาเพื่อนกันกันกับสนองสว่างสมัยก่อนนะอยู่พิมพ์ยุไทยด้วยกันเขาก็เป็นเพื่อนกันเขาก็เลยแต่งเพลงสี่เพลงแรกเมื่อก่อนเนี่ยมีมีกัมพูชาที่รักหยุดโสดคนจนยอมตายเพื่อเธอบันทึกดวงเออ
อืม อืม
อะไรลองไอ้ไอ้เพลงที่ดังๆไอ้อะไรอยู่กับคนจนอีกทีอ่ะลองลองลองเพลง
หยุดก่อนคนจน หยุดก่อนคนจนหยุดก่อนคนจน
ยังยัง
เสียงดังไม่ขึ้น
เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาเอาใหม่เอาขึ้นไม่ต้องขึ้นสูงมาก
ยัง
หยุดก่อนคนจนหยุดก่อนคนจน
ยังยังยังไม่หยุดอีก
หยุดหยุด จงหยุด
หยุดก่อน
ดูงานของตนอย่าแบกความจนเที่ยวเดินลอยนาง
อืม
รู้ตัวเสียบ้างว่าตามดูดังเช่นกา ความจนไม่มีราคาอย่าเดินลอยหน้า ขายใครขายใครครับ
โอ้ยังโอเคอยู่นี่จริงๆแล้วจำได้ไหม พี่เคยไปที่จังหวัดสระแก้วไหมอำเภอวัฒนานคร
นั่นแหละเขมรเยอะเลย
ผมเคยเข้าวิกไปดูไปดูวงดนตรีของเขาฉลองเอ้ยไม่ใช่อะไรนะโคนี่
โคสิตผู้สว่าง
นี่แหละผู้เอ่อภูสิทธิ์ ผู้สว่าง
โคสิทธิ์ผู้สว่างกับโคสิทธิ์นพคุณสมัยตั้งเป็น
เนี่ยนะเคยเข้าไปดูในโรงหนังวัฒนารามา
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมเคยไปเคยไปร้องใช่ไหม
ผมผมไม่เคยดูวงดนตรีลูกทุ่งไว้ไม่ผมผมดูแต่พวกเอ่อสุนทราภรณ์ ธานินทรเทพ
สูงหน่อย
อ่าแล้วสุเทพพงษ์คำแหง
สูง
ลูกทุ่งผมไม่โอ้โห ไม่เอาเลยผมอะ
ครับครับ
แต่ณตอนนี้เนี่ย พอมันมีโควิดเข้ามาปุ๊บ
ครับผม
มันทำให้แต่ตอนก่อนโควิดเราก็ยังมีรับเชิญร้องพงร้องเพลงเนี้ย
ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่น้อยแต่น้อย
อืม ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำประกอบอาชีพอะไรไว้เลย
ไม่มีไม่มีเลย
ทำนาทำไร่ทำสวนอะไรไหม
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้อะไรเลย
ครับก็มีอย่างเดียวคือ มีงานไปร้องเพลงไม่มีไม่มี
ลองมีไปร้องเพลง
ถ้าเขาไม่จ้างก็ไม่มีรายได้
เงิน ไม่มีไม่มีรายได้อะไรเลย
ก็เหมือนพี่เพชรโพธารามอ่ะนะเขาก็อยู่อย่าง
อ่าเหมือนเหมือน
ใช่
นั้นอ่ะไม่รู้
กันเหมือนกันครับครับ
คลุกคลีอยู่กับวงการดนตรีลูกทุ่งร้องเพลงมาประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ห้าสิบเกือบเกือบเกือบห้าสิบปี
ห้าสิบปี
ก็เรายังเล็กอยู่เลยตอนนี้เราเท่าไหร่แล้วสี่สิบกว่าแล้ว
อืมห้าสิบปี
ตั้งแต่พศสิบสี่
สิบสี่
ครับ
ตอนนี้มีทรัพย์สินสมบัติอะไรเป็นของตัวเองมั้ง
อย่าพูด ไม่มีอะไรที่ไหน
ไม่มีไม่มีเลยเหรอ
วัวสามตัวควายสี่ตัว
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
เอาแล้วตอนที่เราร้องร้องเพลงดังๆเราไม่เก็บตังค์ไว้เลยเหรอ
เออ
มันไม่เก็บมันมันมันไม่ได้เงินมัน สมัยนั้นอ่ะ
ออกเทปมาเราได้เท่าไหร่ ได้ค่าร้อง ค่าร้องก็ไม่ได้
ไม่ได้
ได้แต่เพราะตอนเป็นเปิดวงเนี้ยเราก็ได้ร้องใช่ไหม
เออที่คืนเท่าไหร่ไม่รู้
ได้ค่าตัวอย่าง
เคยมีวงไหมเคยมีวงของตัวเองไหม
คือมีครับ
เออนั้นได้ได้เท่าไหร่
ก็แบ่งกันแล้วอะไรแล้วก็เหลือพันสองพันสามพัน
เหรอ
คืนนึงอะเหรอ
ไม่มันมันไม่ค่อยได้เงิน
ไม่คืนนึงอะเหรอ
ครับก็คือ
เคยไปร้องตามคาเฟ่ไหมคาเฟ่มีไหม
แล้วก็ไป
คาเฟ่ผมไม่ชอบ
หรอ
แต่ไปรับเชิญนี้ได้
ได้
กับรับเชิญ
งานแต่งงานบวช
ได้อย่างนี้โอเคชอบ
อืม
การรับเชิญอย่างนี้ได้
ณตอนนั้นผมก็ชื่อว่าภูสิทธิ์ ผู้สว่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นนักร้องที่ถ้าใครพูดถึงสมัยเรานะก็ก็รู้จัก
รู้จัก
ครับผม
บองสลาโนนอย่างเงี้ยโอเค
กัมพูชาใช่ดังดังเปิดตลอด
กัมพูชาที่รักเนี่ยนะ
ครับผม
บองสลานโอนแม่คุณ
เสียงเสียงดีกว่าผมอีก
เหมือนมีบุญที่พี่มาเห็น
เนี่ยแย่งอาชีพผม
นี่พูดไป
แย่งอาชีพผม เออ
แล้วอนาคตพี่ว่า มันยังไงพี่วางอนาคตไว้ยังไงบ้างอะต่อไปจากนี้ไปเนี่ย
ก็ ตามอุตสาหกรรมนะไม่รู้เยอะ
ไปยถากรรม
ไม่
บ้านเราก็คือบ้านเราเองใช่ไหมไม่ได้เช่าไม่อะไร
ก็เช่าอยู่
เอาเช่าก็อยู่
ครับอยู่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 ไอ้บางเลนนี่ก็เช่าเขาอยู่แล้วลูกเต้าอะไรเช่า
เช่า เช่าเขาหมดเลยเหรอ
ครับ
อ่าแล้วเขาเช่า
รายได้ราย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 
เขาเช่าเดือนเท่าไหร่
ก็มันนั่นละสองพันสามพัน
หรอแล้วแล้วเอาเงินมาจากไหนไปให้จ่ายค่าเช่าลูกๆช่วยช่วยกันหรือไง
สองห้อง ก็ก็ ลูกก็ส่งมาบ้าง แล้วก็เราก็หาไอ้ไปร้องเพลงบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยอะไรบ้าง
ไม่แต่นี่งานไม่มีร้องเพลงแล้วแล้วแล้วเราทำยังไงแล้วค่าเช่าทำไง
ไม่มีไม่มี ก็นั่น มันก็ต้องทน
เอาแล้วตอนที่เป็นหัวหน้าวงเนี่ยเงินไปไหนหมดอ่ะ ทุกคนเขาก็ต้องสงสัยว่าเอ้ยเป็นถึงหัวหน้าวงเงินเก็บมาที
ก็ มันไม่ได้
ปิดวิกทีห้าหมื่นสามหมื่นสองหมื่น
ไม่ได้อย่างนั้นหรอกไม่ได้ไม่ไม่
ไม่ได้เขาได้มาแต่อย่าลืมว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
ลูกน้องในวงนักดนตรีในวง
อ่าต้อง
อย่างนี้ของพี่มีนายทุนไหมมีนายทุนไหม
ไม่ไม่มีไม่มีผมจ่ายเอง
เหมือนเหมือนพี่แสงสุรีเห็นไหม
อ่าใช่
เออเหมือนกัน
พี่แสงสุรีเขาได้แต่มาร้อง
ร้องได้ทีพัน
แต่
นั่นแหละเหมือนกัน
ห้า
อ่าคือแต่วงแสงสุรีรุ่งโรจน์
อ่าใช่
ใช่แต่เขาก็จัดให้ไง
อ่ามีนายทุน
แต่เวลาเก็บเงินสักห้าหมื่นหกหมื่นเขาก็ได้แค่อยู่ประมาณพันห้าสองพัน
ต่อต่อวัน
ครับครับ
ใช่ไหมแต่
ก็ยังมี
เนี่ย
ของพี่นี่มีวงเพลง
ร้องเพลง
ครับที่ผมเองก็มันมันไม่ได้มันเก็บไม่ได้เงิน
ผม ผมคุยกับพี่รักชาติสลีชัยเมื่อสักสองสามวันที่แล้วเนี่ย
อ๋อครับครับ
ตอนนี้พี่รักชาติเขาก็ไม่ไหวอยู่ในกรุงเทพเขาไม่สามารถที่จะอยู่ได้ค่าครองชีพมันสูง
นั่นแหละ
ตอนนี้เขากลับไปอยู่บ้านบ้านบ้านเกิดเขาที่อยู่เอ่อแถวภาคอีสานเขามาบอกผมว่าผมอยู่ที่นี่นะผมอยู่ถาวร
ครับ
ก็คือรู้เลยว่านะตอนนี้วงการลูกทุ่งต่างๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่มันซบเซามานานเนี่ยหลายๆปีเนี่ย ทำให้ยังไงอย่างนี้มันก็ก็ก็ไม่รุ่ง
ครับ
ตอนนี้นักร้องที่เกิดขึ้นมาใหม่มากมายโอ้โหจัดเพราะว่าเห็นไหมรายการทีวีต่างๆเนี่ยประกวดร้องเพลงทั้ง Workpoint ทั้งช่องทูทั้งช่องเจ็ดช่องสามช่องอะไรมันก็มีแต่นักร้องใหม่ๆเข้ามา
ใช่ใช่
แล้วเพลงที่เขาแต่งมาใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็ไม่ดังเท่าไหร่
ใช่ ครับ
ก็เอาเพลงเก่าๆเนี่ยร้องกัน
อ่าเอามาอัดใหม่
เอามาอัดใหม่นักร้องก็ไม่ได้นะ
ครับ
ได้แต่ว่าคนแต่ง
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
คนแต่งได้คนทำนองได้
แล้วนักร้องมันเนี่ยไปไปเอาเพลงเก่ามาอัดเอาเพลงเก่ามาอัดก็ต้องเสียเงินไปต้องไปซื้อนะ
ประพันธ์ได้ประพันธ์ผู้ประพันธ์
ก็ใช่ไง
ลิขสิทธิ์ไงจ่ายให้คนที่เขา
ครับใช่
เขาแต่งกับกับ
เขาแต่ง
เพลงเดี๋ยวนี้หมื่น
ทำนองนัก
นักร้องไม่ได้
เนาะเพลงละหมื่นเพลงละหมื่น
นักร้องไม่ได้ อ่ะนั่นน่ะคือแล้วอย่างน้อย นักร้องเก่าที่เคยร้องเพลงนี้เป็นต้นฉบับอย่างน้อยเขาจะน่าได้สักนะ
นั่นแหละเมื่อก่อนเขาจะมีให้แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันก็
เออ นี่คือกฎหมายอะไรผมก็ไม่รู้น่าจะให้นะเพราะว่าถือว่าเขาเป็นคนร้องที่
มันมันก็เลยเงียบไป ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เริ่มให้ดังถูกว่า
มันเงียบไป
เออตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาก็อยู่อยู่ที่นั่นเป็นประจำอยู่ที่นั่นแล้วเขามาเขามาอยู่กรุงเทพแล้วหลายคนก็มีปัญหา
ครับ ครับ
แต่คราวนี้โอเคอย่างนี้เราอยู่ที่บ้านเราใช่ไหมอย่างน้อยค่าครองชีพมันก็อ๋อเฉลี่ยกินเต็มที่ก็
ครับ
วันนึงไม่เกินร้อยอะ
ครับวัน
สามมื้อวันละไม่เกินร้อย
นี้ผมก็ ขายให้แฟนขายก๋วยเตี๋ยว ได้วันนิดหน่อย
ปิดยังตอนนี้ปิดยังก๋วยเตี๋ยวปิดยัง
ยังยังไม่มีไม่มี
ยังขายอยู่ป่ะ อยู่ที่ไหนนะ
เดี๋ยวไปกินเลย
บางเลนไกลไหมจากนี้
นั่นเลย จากนี่ก็ก็ไป
ร้อยกว่าโล
ตรงเครื่องบินใหญ่ๆอ่ะ
หยุดก่อนคนจน
ไอ้ บินใหญ่ๆอ่ะ
หยุดก่อนคนจน
หยุดคนคนจนหยุดไม่มีจะกิน
เออมันก็มันก็ทำให้โอเคอย่างน้อยเขาก็ ยังมีรายได้จากภรรยา
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยววันหนึ่ง
ได้บ้างได้บ้างได้ได้
ได้ถึงแสนไหมวัน
สอง
แล้วเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
สามชามห้าชามหกชาม
ลำใหญ่ๆนั่นก็ทำทำอะไรขายอะไรกาแฟ
ไม่มีเขาก็
โชว์ไว้เฉย
โชว์แจ๊โชว์
แล้วเมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องได้ทำอะไรอยู่ครับอาชีพ
เมื่อก่อนผมเริ่มแรกผมทำงานไฟฟ้าแล้วทำงานในกระเป๋ารถเมล์เริ่มแรก
นี่คือแต่รัก
ครับ ชีวิตผม
รักในการร้องเพลง
ครับผม
แล้วก็ไปเจอใครคนแรกที่เขาเอาเข้ามาสู่วงการ
นี่จริงๆแล้วผมอยู่กับพี่โคสิทธิ์นพคุณเนี่ยอยู่นาน
อยู่นานมาก
ตั้งแต่ผมยังไม่ใช่ชื่อโคสิทธิ์ผู้สว่าง
อ๋อเหรอคือเป็นคู่หูกันเลย
อยู่กับแกนาน ครับ
เดินไปไหนคือไปด้วยกัน
คือลูกน้องอ่ะลูกน้องแก
เคยประกวดไหมเคยประกวดไหม
ประกวดเนี่ยวงวงตรีโคสิทธิ์นพคุณ
ได้ไหม
ก็ได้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 ที่หนึ่งที่สอง
ได้ที่หนึ่ง
ครับแล้ว
ได้เงินเท่าไหร่ตอนนั้น
แสนกว่าบาท
สมัยก่อนไม่ได้
ได้เงินเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่
โอ้ยสมัยสมัยก่อนไม่มีห้าบาทสิบบาท
จริงอ่ะ
ค่าค่าสมัครอะ
ห้า ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
แล้วไม่สมมติเราชนะเลิศเราได้ที่หนึ่งเนี่ยเขามีรางวัลอะไรให้
อ๋อไม่มีไม่ส่วนส่วนมากไม่มีมีถ้วย
ถ้วยถ้วยถ้วย ถ้วย
สบู่นกแก้ว
เอออย่างนั้นสมัยก่อนนะส่วนมาก
ได้ถ้วยได้ถ้วยได้ถ้วย
ใช่ใช่ใช่สมัยก่อน
โอ้โห ตอนนั้นเรียนเสียงแบบเออเรียนเสียงของนักร้องคนไหน
ไพวันครับ
ไพวันอ่ะอย่างนี้ต้องร้องไพวันได้ดิ
ครับ เอา
ไพวันลูกเพชรเหรอ
อ่าเพลงเพลงอะไรเพลงอะไรที่เอามาประกวดเพลงอะไร
ชอบมาก
กลางวันไพหรือว่าไพวัน
ไพวัน
ไพวัน
อ่าไหนเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไร
บนรักลูกทุ่ง
ไอ้ใต้มอศก
อ่า
อ่าใช่เราสอบ
อ่าอ่าพี่คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาด
โอ้ร้องดีอะร้องเองร้องร้องเองเลย
ทำไมจะขึ้นสูงไปทำไม
ร้องดีกับผม
อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่ะ ได้ไปประโศก
พี่พี่คิดถึงเธอเหมือนใจ จะขาด
ปะตึงปะตึง
อนาถใจนัก
อืมหึง
ฮิตแห่งความรักบีบคั้น
จะ ตึงจะ ตึง
ดวงใจ
จะตึงตึงตึงจะตึงตึง
พี่ยืนใต้เงาต้นโศกโศกเอ๋ยซึมเศร้าเหงาไป
โศก อ่ะตอนนี้ได้เพลงนี้ได้ที่ได้ที่ไหนชนะไหม ที่ไปประกวด
ได้ได้
ชนะ ได้แต่ไม่ได้ที่หนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม
ก็มีเสียงดีกับเราหลายคน
นี่
หลายคน
ผมถามพี่พี่เป็นคนจังหวัดอะไร
สุโขทัยครับ
อยู่สุโขทัยอำเภออะไร
บ้าน
อำเภอเมืองครับ
ที่อยู่อ่ะได้เราได้ไหม
นี่หน้าเขาคล้ายๆกับเอ่อท่านสมศักดิ์เทพสุทินกันนะ
เฮ้ย
เออบ้านเดียวกัน
แล้วเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ
บ้าน
นะ
พี่อยู่สุโข
เพชรโพธาราม
ทัยเพราะบ้านพี่เฝ้า
เฝ้าเมา
แค่เล่นมุกเก่ง
อยู่บ้านก็ซึมออกมาข้างนอกก็ค่อยช่วยหน่อย
อ่ะ เพื่อนๆครับก็เอาเป็นว่า นักร้องลูกทุ่งเนี่ยเขาก็เหมือนก็หมาล่าเนื้อนะที่เขาเรียกกันนะ
ครับครับ ครับ
พอมันเอ่อยุคที่เรา ถ้าเรารู้นะรู้อย่างนี้เราเก็บเงินสักดีซื้อที่ซื้อทางซื้อสมบัติที่มันสามารถที่จะช่วยเราตอนมีอายุมากแต่เมื่อ วงคนเข้าใจผิดว่านักร้องลูกทุ่งแต่ละคนเนี่ยคือหัวหน้าวงดนตรี
อ่า
มันคือไม่เหมือนตอนรุ่นหลังๆอย่างเล่นรุ่นยอดรักสลักใจพี่สายันสัญญา
ไม่ไม่ไม่ครับ ครับครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเงินเป็นเงินก้อน
อ่าอันนี้เขาเขาเขาเป็นของเขาเองเลยนะ
ใช่เป็นเงินก้อน
เขาเป็นโอ้โหคอนวอยรถมีเป็นสิบ
ครับ
แต่แต่มีคนหนึ่งนะนักร้องที่เขามีวินัยในการดำรงชีวิตมีวินัยในการที่ดูแลตัวเอง
สิบยี่สิบคัน
ที่ตอนณปัจจุบันนี้นะอายุก็เกือบจะแปดสิบแล้วนะแต่เขาก็ยังมีพร้อม
ครับ
อ่า
เขาดูแลร่างกายใครรู้ไหม
เพลินพรมแดน
เออเพลิน
โอ้อันนั้นไม่ต้อง
โอ้โหเขาดูแล
เขาดีทุกอย่าง
ใช
ดีใช่ใช่
เห่ล้าไม่กินแทงพนันไม่เล่นผู้หญิงไม่เอาทุกอย่าง
เพลินพรมแดน
ดีดีหมด
พี่เพลินแล้วดูร่างกายแกนะนี่
ร่างกายก็ดีมาก
ก็แปดสิบยังไม่รู้
แปด
แปดสิบ
แปดสิบกว่าแล้วมั้ง
แปดสามแปดสามปีเถาะ
แปดสิบสาม
แปดสิบสามแล้วอ่ะ
เออประมาณนั้น
ร่างกายและแกไม่เคยเดือดร้อนหรือไม่เคย
ก็ตอนนี้ก็ยังร้องเพลงได้อยู่เลยนะ
โอ้ยได้
ได้เขาร้องอยู่
ร้องได้
โอ้ยยังแจ๋ว
เออเดี๋ยววันหลังต้องไปหาพี่เพลินพรมแดนบ้างละ
ยังแจ๋ว
ฟังขอเชิญฟังจะนั่งฟังยืนฟังหรือนอนฟังใช่ไหมคนนี้นะ
เฮ้เฮ้หามา
ใช่
ชมทุ่งชมทุ่งชมทุ่งเอ
ชมทุ่งชมทุ่งของเขา
เฮ้เฮ
ชมทุ่งของพี่เขา
้ฮ่าฮ่า
และอีกคนหนึ่งแม่ผ่องอ่ะแม่ผ่องแม่ผ่องเท่าไหร่ตอนนี้
โอ้แปดสิบแปดสิบ
แปดสิบไหม
แปดสามเหมือนกัน
กว่า
แปดสิบสามกัน
เท่ากับแปดสามเหมือนกัน แม่ผ่อง
เพลินพายพายทองศรีปีทอง
เดี๋ยวนะให้ฉันขึ้นก่อนนะ
แต่เหมือนกันเลย
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ไกล
เดี๋ยวแม่เขาดูอยู่
โอ้ยแม่ก็วันเกิดใครมาเกิดแม่เราเราเอาแม่ผ่องศรีไปร้องอ่ะแม่ก็น่ารักมากเลยชื่นชม
อ่ามามา ใช่ใช่
โอ้ยก็ถือว่าแม่ก็
เขาเสียงเล็กมากอะนะเสียงเล็ก
ครับถึงบีบ
ตัวเล็กด้วยตัวเล็กนิดเดียว
มากนิดเดียว ของสีวง
เอาละเพื่อนๆครับอันนี้คือพี่โคสิต
ผู้สิทธิ์ผู้สิทธิ์
ภูสิทธิ์
ผู้สว่าง
ผู้สว่าง
ครับผม
ก็ บทเพลงหลายๆบทเพลงแต่ที่เรารู้สึกว่าดังมากที่สุดก็คือกัมพูชาที่รักกับเพลงหยุดก่อนคนจนนะครับ วันนี้เราก็มาให้กำลังใจนะครับให้ต่อสู้ชีวิตต่อไป
ครับ
ด้วยความอดทนแล้วก็อย่างน้อยนะครับ ยังมีแฟนเพลงของพี่อีกหลายๆคนที่เขาที่เขาเป็นกำลังใจให้
ครับ
นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ารุ่นผมเนี่ยห้าสิบหกสิบเนี่ยก็ยังยังพอที่จะฟังเพลงนี้อยู่ เพราะนั้นการที่เราจะให้นักร้องคนใดที่ยังอยู่ในวงการต่อไป รายการต้องเอาเพลงเก่าๆของศิลปินคนนั้นมาให้นักร้องเป็นโจทย์ให้นักร้องคนนั้นร้องเพลงเลย นะครับแล้วทำให้เพลงเฮ้ยใครคนใครเขาร้องเมื่อต้นฉบับเขาจะขึ้นเลยว่าคุณโคสิทธิ์รุ่งสว่างเพลงกัมพูชาที่รักเพลงนี้คนนี้เขาจะให้เครดิตให้เครดิตเรา นะครับวันนี้ผมกับคุณเอกพันธ์นะครับก็ ต้องขอบคุณ พี่นะครับ <clears throat> แล้วก็ขอบคุณเอ่อเพื่อนๆหลายๆคน เดี๋ยววันนี้ผมมาช่วยเนี่ย
ครับ
เอ่อเดี๋ยวผมกับคุณเอกพันธ์เนี่ยเอามอบให้
ครับ
ให้พี่สองหมื่นนะผมกับคนคนละหมื่น
ขอบพระคุณครับขอให้มีเจริญรุ่งเรืองคิดได้สมความปรารถนา
เลย
ให้ที่ไปไหนเดินทางไปไหนอะไรไหนก็ขอให้แคล้วคลาดอันตรายทั้งปวง
ครับผม
ครับขอบคุณขอบคุณมาก
พี่บวชเป็นพระเถอะแค่อย่างนี้ก็
ไม่แล้วมีเลขบัญชีบัญชีไหม
มีครับ
ของตัวเองเปล่า
มี
ชื่อชื่อชื่อพี่อะไร ชื่อพี่ใช่ไหม
อยากที่ ผมเอาไว้
แล้วอ่ามีเงินเท่าไหร่เนี่ย
ผมจดไว้
อ๋อนี่เตรียมมาเลยนะ
ไอ้พูดเรื่องเงินพูดเรื่องเงินนะผมปวดหัว
ปวดหัวเลยนะอย่าไปพูดบ่อยนะ
ปวดหัว
ในกระเป๋ามีตังค์เท่าไหร่
โอ้
โอ้ยเยอะอยู่
เป็นแสนเลย
ทั้งเนื้อทั้งเนื้อทั้งตัว
ขอโทษนะละลาบละล้วง
ทั้งเนื้อทั้งตัว
ผมว่า น่าจะประมาณสักห้าร้อยบาทนะครับพอแบงค์ร้อยมีประมาณสามใบแล้วนี่แบงค์ยี่สิบ
ใช่หรือเปล่า
ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยบาท
นี่นี่ครับ
บองสลานโอนแม่คุณ
แต่พอดีนะผมเสียดายครับ
พี่แกเสียงดีมากนะแสงสุรีเนี่ย
ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือก่อนนะเชิญเลยครับ
เพื่อนกัน เพื่อนกันนะเพื่อนซีกันเลย
เออคือแบบแกเสียงดีมากนะ
ไม่ไม่แกไป ไปตอนตอนตอนแรกๆที่เป็นนักร้องอ่ะตอนนั้นแก แกไม่ได้พักผ่อน แกต้องร้องเพลงแล้วก็ถือว่าแสงสุรีรุ่งโรจน์แต่ว่าดังไหมดัง
ดังมาก
แล้วเดิน
ใช่
เดินสายเดินอะไรเนี่ยบ่อย แล้ว
เขาดังหลายเพลงนะ
ถามว่าสูบบุหรี่ไปแล้วก็สูบบุหรี่ไปแล้วมาก่อนก็ทำให้ทำให้ร่างกายพอถึงเวลาแล้วก็มันมันมาฟ้องอ่ะ
ครับ
ข้างในกระเพาะแก โอ้โหเลือดเขาบอก นี่ผมไปเยี่ยมมาเนี่ยอ้วกมาเป็นเลือดเป็นกระโถนเลย อ่าเดี๋ยวถ่ายเลยเลือดเป็นกระโถน
อ่ะครับ เอา กัมพูชาที่รักให้เต็มเต็มเพลงเลย
ไม่ว่าเดี๋ยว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 เอาตังค์
โอ้มัน เสียงมันค่อยไหวนะเสียง
ใช่เสียงแกไม่ค่อยดี
เอาให้ ให้แมนในมิตรร้องให้ได้ไหม
เดี๋ยว เอ่อ
ให้แม่ในมิตรร้องแทนดีกว่าครับ
พี่ ผมผมเอาเงินสดให้พี่ห้าห้าพันนะเพราะไม่อยากให้พี่เก็บไว้เยอะแล้วก็เดี๋ยวผมโอนเงินเข้าบัญชีให้
ครับ ได้ครับ
หมื่นห้านะ
ครับ
อันนี้ผมมอบไว้ห้าพันไว้เผื่อจะใช้จ่ายอะไรก่อนนะโอเคแล้วกันนะโอเค
อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้
ให้เจริญเจริญครับ ทำไม
มีเงินแล้วไปทำอะไรอย่าให้รู้
โอ้โหอายุปุ่นนี่เนี่ย ไม่ไหวแล้ว
เอาเก็บไว้ใช้เป็นประโยชน์สำหรับเราซื้อยาซื้อยกซื้อยานะ
กิน ใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ครับผม
ดูแลตัวเองไปเกิดมีแฟนๆเขาชื่นชมชื่นชอบไปแล้วเขาจะโอนมา
ครับครับผม ครับ
อย่างน้อยก็มีสักห้าหมื่นแสนหนึ่งก็ก็เก็บเอาไว้เพราะว่าอย่าลืมว่า
ครับ ครับ
ห้าหกปีข้างหน้าเนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พอเราเป็นอย่างนี้ไม่มีใครมาช่วยเหลือเราหรอก
อืม
ต้องครับ
เรามีเงินปุ๊บอย่าไปให้คนนั้นคนนี้เขายืมอะไรเราเราต้องเก็บเงินของเราไว้
เอาเก็บไว้ ไปไปดาวมอเตอร์ไซค์มาไว้ขับทั้งคัน
โอ้ย ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นรถก็ขับไม่เป็นผมไม่มีอะไรสักอย่าง
ไม่ เหรอมีแล้วก็เอาหาเงินเก็บไว้นะ ลูกเต้าก็ไม่ต้องหรอกเขาก็ดูแลตัวเองได้แต่เอาตัวเราก่อน นะ อยู่กับเมียเราก็ ให้เมียบ้างอะไรบ้างก็ดูกันดูแลกันไปกับครอบครัวเนาะเพราะเขาเป็นผู้ทุกข์ผู้ยากเรามาตั้งนานแล้วเราก็ต้องดูแลเขาไป
นะ
โอเคอ่ะก่อนเราจะจากกันไป ขออีกนิดเดียวท่อนที่สองของกัมพูชาที่รักอ่ะเมื่อกี้ร้องได้ท่อน
ก็ให้ก็เป็นท่อนเดียวไปเลยสิก็ยาวไปเลย
อ่าลอง
มันร้องไม่ค่อยไหวนะ
ร้องไม่ไหว
เสียงแหบ
อ่า
บองบองสลาโนนแม่คุณ
ตา ตาตาตา
เหมือนมีบทเอาเร็วหน่อย
ตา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 
งามเหลือเกินโนเจ้า
เฮ็ดเฮ็ด
แม่สาวเจ้าเมืองเขมรสาวก็ต้องเป็นหล่อ
ตาตาตา
บองสลานโอนบองสลานโอน
ตาตาตา
เห็นใจคนเมืองไทยเถิดน้อง
ตาตาตาตัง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 
ความรักมันฟังแน่
ตาตา
ตามแดนไม่อยู่ก็รอรอรอสาวกัมพูชา
ตาตา
พี่พบเนื้อนอนที่นครธม
ตับตับตับ
มีฟ้าสกาวมีดาวเด่นฟ้า ที่หลงเสน่ห์
ตับตับ
สาวงามแห่งกัมพูชา
ตัดตัด
ที่ย้อนละลอนกลับมา
ตัดที่รักแต่น้องจงอย่าถาม
ตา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 
บองสลานโอนบองสลานโอน
ตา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 
แม้ไม่เจอคน
หวัง หากไม่เจอควันอ่อน
จะย้อนหวนคืนกับหลัง
จะฟัง
ร่างกายไว้ที่
เขมร
อยู่ไหนกันน้อง
อยู่ไหนกันน้อง
บองสลานโอ
อ่าพี่ครับ เดี๋ยวเอ่อพี่เดี๋ยวให้พี่ พี่โคสิตนพคุณ มานั่งแนนแมนเนรมิตมานั่งสามคนนะนักร้องเก่ามาเลยครับ
มาเลยพี่
เดี๋ยวเรายืนหลัง
อันนี้รวมกันแล้ว สองพัน กว่าปี
เขามาให้กำลังใจกันพี่แมนมานั่งนี่
เอาหน้ากากออกดิ
พี่แมนเลยนี่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากใช้ใช้ยืนหลังนี่นี่
ดูอาจารย์นะ
เอาเอาเพลงดังของแต่ละคน พี่แมนของพี่แมนอะไรนะ
ท่อนหนึ่ง
ท่อนหนึ่ง
ฮะ
เชิญชมเชิญชมเชิญชม
โดน
เชิญชมเชิญชม
อันนี้คือพี่แมนเนรมิตนะครับผม
เชิญชม
เจ้าช่อชวนชม ลั่นทมหรือจะงามกว่า แม่ยอดกัลยา การดายายซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะทนอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื้อมน หอมหวนชวนดอมแก้มแม่มอมและชวนดอมเด็ดดอม
โอเค
โอ้โหยังได้ยังได้
ของพี่โคสิตเพลงอะไรนะวันนั้นร้องให้ฟัง
มีดังหลายเพลงลั่นทมอนิจจามาลีจิ๋มยะหลงบางกอกปากหวาน
จะหลงบางกอก
น้องนางบ้านนา ที่จากเคหาสู่ฟ้าบางกอก
นี่
ครับ
น้องเอ๋ยพี่จะขอบอก อย่าหลงบางกอกจนลืมบ้านนา น้องอย่าปล่อยใจ
พี่เอกพันธ์มัมตรงไหน
อย่า ลงเชื่อวาจา เพียงแต่ที่เขาพูดว่าจะรักแก้วตาไม่ขอรักใคร ขอจงไตรตรองอย่าด่วนลำพองโอ้น้องคิดบ้างถึงเขาเอาใจทุกอย่าง
ขโมยซีนเขาตลอด
หากครั้งจะจะเสียหาย เขาอาจพูดดี เพื่อที่ให้เจ้าตายใจ โปรดจำคำของพี่ไว้และเจ้าจะไม่
เสียตัว
โอเค อันนี้แบนจับตัวที่ตาจองของเราเหรอ อ่าท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
อีกเหรอ
คอแห้ง
เดียวเดียว
ต้องมีน้ำแดง
จับ ตัวที่ตราจองรักน้องเขาจองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ ป้องกันไว้เพื่อใครคิดแย่ง สวยแจ่มจะเล่นแก้มแดง
เพราะตัวคู่แข่งจะแย่งเอาไปกิน
โอเคเอาละครับเพื่อนครับ เดี๋ยววันหน้านะครับเราจะไปเอ่อใครนะที่เราจะไป อ่ะพี่สอนชัยอ่ะ
สอนชัย
สอนชัยไม่ได้เชียร์เหรอ
ใช่ครับ
วันนั้นเราไปเยี่ยมพี่พนมนพพรนะ
ใช่
แต่ต้องบอกว่าพี่พนมพรยังแข็งแรงอยู่เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบสองนะ
อ่าประมาณ
เพราะว่าก็เกิดปีขาเหมือนกันเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองนะครับ แล้วก็แต่ตอนนั้นพี่พี่เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพียงเราจะไปเยี่ยมเฉยๆเยี่ยมด้วยความเคารพความเคารพรักนะครับ
ใช่เยี่ยม
ก็คุยพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมนักร้องคนไหนก็ติดตามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
แมนเนรมิต
มิดเนอแมน
พ่อ